มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งเขาบอกว่า อร่อยไม่ใช่เขาที่ไหนหรอกครับ ภรรยาผมนะฮะ ภรรยาผมบอกว่า ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นร้านลับอยู่ในป่ายาง นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เรา
ไปเดิน
เดินเข้าไปนี่
<laughs> ลองเดิน
80 กิโล สวัสดี9 แสนล้านคนนะครับ ที่ เบิ่งคลิปนี้อยู่ อันนี้ผมอยู่ที
ที่
่อำเภอจะนะนะครับ ดินแดนแห่งความเจริญ จะนะบ้านฉัน ผมจะพาทุกคนไปหา ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับที่อยู่ลึกลับ ในซอยนี้ด้านขวานี้ อันนี้ผมอยู่ที่ ทุ่งใหญ่นะน้องปาย มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งเขาบอกว่า อร่อยไม่ใช่เขาที่ไหนหรอกครับ ภรรยาผมนะฮะ ภรรยาผมบอกว่า เป็นร้านลับอร่อย คนรู้จัก
ไหน
ไม่รู้ เขาบีบแตร ไม่ใช่ว่าคนรู้จักอะไรจอดรถขวางถนน
อืม
ก็นี่ทางเข้านะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ ลึกลับพอสมควรนะ ภรรยาผมเขาไป เจอมาไปหามา เขาก็บอกว่า จะให้ นักชิมอย่างผมไปชิม ว่าไรโชว์แล้วนะครับ ผมว่า ไรโชว์แล้ว ข่าวซอยนั้นมา เพราะว่าเลี้ยวซ้ายนะ ในตอนนี้ผมจะออกยังไง
ใช่
เอาพันครับ
ไม่ไปเลยอ่ะ
ร้านเขาอยู่ในนี้จริงอะ
จริง <laughs> พวกว่าร้านลับอ่ะ
นี่ถึงแล้วนะครับ ก็ถึงแล้วเราต้องเดินเท้าเข้าไปในป่านู่นนะเป็นระยะทาง80 กิโล ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นร้านลับอยู่ในป่ายาง นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เรา
ไปเดิน
เดินเข้าไปนี่
<laughs> ลองเดิน
80 กิโลเนี่ยผมต้องเดินเข้าไปในป่านะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยเห็นซอยนั้นไหม เราต้องเดินเข้าไปทางนี้นะครับ ใช่ไหม
ใช่
ร้านอะไรหน่องล่ะ
ร้านลับลับ
ภรรยาผมมา นี่จะมาขโมยทุเรียนเขาหรือเปล่า ผมว่าเข้าผิดซอย ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมหาต่อ ถุงใหญ่เลยน้อง
จริงเหรอ
เพราะว่าโยงหน่อย
เนี่ย เอาเร็ว
อันนี้ไม่ใช่
โอ้ย ทางเข้างานไม่
ทางเข้างาน ด้ากับเรด เอาไปกินงาน นี่ไม้นี่ไปซอยโคกนุ่น
นาวา
จ้ะ
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใหม่ เหลือก่อนไม้
ชนนะบ้าง
ชนหมดนะครับอะไรขวางชนหมด อันนี้คือรถถัง
ไม่เลยมันใหม่
เขาเหลา ผมว่า น่าจะใช่อีกนะครับ มาขายอะไรในนี้นะครับตายเลย
ก็ร้านลับไง
นะ ดูทางเข้าครับ น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเราตามนู่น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 
ไหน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 
โอ้นี่นี่นี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวป่ายาง
เล่ท้ายเลยนะ
ไม่เห็น
นี่มีร้านอยู่จริงนะครับตายเลย จอดรถเรียบร้อยนะครับโอ้โหร้านอยู่ในป่ายางลึก นู่น ป่ายางนั่น
เงียบอ่ะ
ร้านก็เงียบ ไม่เงียบกับแรงนะบ้านยางดู เขาเปิดไม่รู้เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ชื่อร้านนะครับกะต้น ร้านก๋วยเตี๋ยวป่ายางน่าจะใส่ว่าลึกลับ
ละเอียดเขียนให้เอง
น้องไปหามาเผื่อ
น้องผมไง
เนาะ ไปเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะเดี๋ยวผม ไปขอเขาถ่ายหน่อย
ลองซ้ายหาร้านลับ
เนาะ กินไม่หยุดปากสักเดียวนะครับภรรยาผมอันหรอ
พกใส่
ไปฮะเดี๋ยวไปดูข้างในว่าเป็นยังไงขอ เจ้าของร้านเขาถ่ายแล้วนะ
Bayar
ก็เป็น ร้าน เรียบๆง่ายๆบ้านๆมีแอบอยู่ในนี้ก็เขาบอก กะเขายังไม่สวยนะเขาไม่ให้ถ่ายก่อน
ก็ยังไม่เสร็จ
รอสักแป๊บหนึ่ง
ก็ไปเติมลิฟต์
ก็เดี๋ยวผมสั่งก่อน นี่เมนูก็เมนูไม่เยอะนะครับเรียกว่าเน้นๆนะก๋วยเตี๋ยวของจริง
อืม
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวของจริงนะครับ
Dah, badan kaca dia peluh. Dia dah kena pek ni.
นี่เมนูก็มีแค่นี้นะครับ
น้ำไก่เตี๋ยวเนื้อ
เน้นๆ
อันนั้นเมนูปีที่แล้ว
นี่ปีที่แล้วก็เปิดกี่ปีแล้วก็
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งแล้ว
จ้ะ
แล้วก็มาเปิด ในป่า
บ้านตัวเอง
ผมหลงไปสวนเรียนแล้วก็เมื่อกี้
โรงเรียนเคยปลูกต้นเรียนแล้ว
ตรงโน้นซอยตรงโน้นครับ
ไปนู้นใช่ไหม
ใช่ซอยคอนกรีต
กล้าปลูกต้นยางแต่ของเขาเพศ
อ๋อ
ไม่ใช่ของกล้าที่ของเขาทั้งนั้นเลย
อ๋อ
อันนี้
นึกว่าสวนกะหมดเลย
ถ้าหวนกล้าสบายเลยลูกไม่ต้องขายแล้วก๋วยเตี๋ยวนั่นรวย
งาน
อันนี้ของเขา
นี่ของเขานี่
แล้วก็เสร็จ
ไม่ว่างนะครับก็ขายตั้งแต่หลังซูโบเลยยังไม่ได้หยุดเลยตอนนี้
ใช่จ้ะตี 10เริ่มขายแล้วค่ะ
อ๋อร้านปฏิสิทธิ์
แล้วก็เขามาประมาณตี ตี 9:30เขาก็มาแล้ว
อ๋อ
มารอแล้วก็
มารอเลยเหรอกะ
มารอมีแต่ว่ายังไม่เสร็จเขาก็รอ
อ๋อ
ออเดอร์ช่วงเช้าไปส่งโรงพยาบาลประมาณ15 ถุง วันนี้ก็วันนี้พิธีไม่มี
อ๋อ อ๋อทำส่งนอกสถานที่ด้วย
ส่งก่อนเที่ยงเพราะว่าคนเยอะช่วงเที่ยงไปไม่ได้
ถ้าผมอยู่บ้านผมสั่งได้ไหมกะ
ได้ค่ะ2 ถุงขึ้นไปจ้ะ แต่ถ้ามีลูกน้องตอนนี้ลูกน้องไม่มี
ถ้าบ้านผมอยู่นาทวีอะไรแบบนี้
ไม่ส่งค่ะ เอาหัวเราะลูกค้าหัวเราะ
<laughs> มากวนตีนก่อนนะครับ
เขาไม่บอกตอนแรกนะว่าอยู่นาทวี
อ๋อเห็นกะว่าส่ง
เราส่งจากบ้านเราหรอก
หยอกหยอกผมอยู่จะนะเนี่ยกะ
ได้เราก็หยอกเหมือนกัน ต่างคนต่างหยอกนะ
ครับ
อยากกดแม่ค้าแล้วแม่ค้าได้เต็มที่แล้วนะทำแต่ว่าไม่ทำจริง
ได้
ไหนเสร็จแล้วอยู่ไหน
ๆแม่นี่จำกำลังใส่ถุงนะที่รัก
นี่ก็คนมากินเยอะอยู่
เนื้อนะ
กะก็บอกยังไม่ได้หยุดเลย
เนื้อถุงนึงแล้วก็ไก่ถุงนึงฟรีไม่ใส่น้ำส้ม
เดี๋ยวผมสั่งของผมก่อน
รู้ใจแม่ค้า ใส่ครบ
กะเขาบอกขายมาปีหนึ่ง self-service แบบต่างประเทศเลยร้านกะเขา
จากตัวเลยสองตัว เป็นเซตตัวแต่เดี๋ยวเขารีวิวให้หลับเป็น6 ตัวตาย
อาจจะไม่เหลือสักตัวก็ได้พอผมรีวิวเสร็จ
ค่ะ เราหาลูกน้องสัก3 คน
พอ
มาเลยล่ะไม่ต้องมาเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับลูก
ผมรีวิวเสร็จอาจจะไม่เหลือ กะก็บอกพอผมรีวิวเดี๋ยวต้องเพิ่มโต๊ะนะครับผมบอกว่าอาจจะเหลือแต่หม้อก็ได้
<laughs> ลองขายร้าน
ขายร้านดีกว่าไหม
ก็อาจจะเปลี่ยนอาชีพเป็นตัดยางไปเลยนะฮะหลังคลิปผมโพสต์
อะไรวะ
หยอกหยอก
ยกเลิกยกเลิก
900,000 ล้านคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้นะครับ มาสั่งกะเขากินได้แต่ว่าร้านลึกหน่อยเดี๋ยวผม บอกทางดีๆอีกรอบ เมื่อกี้หลงไปป่าทุเรียนเขากะอ๋อนู่นร้านทุเรียน
ร้านทุเรียน
โรงเรียน
ไป
เมนูเขาก็เมนูก๋วยเตี๋ยวนั่งชิวในดงป่ายาง
Ya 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 ya. Minta maaf.
ทานเสร็จ
เขาบอกผมมีได้แล้ว
อร่อยนั่งชิวในดงป่ายาง ทานเสร็จเป็นไข้เลือดออกเพราะยุงกัด ไม่มีครับ <laughs> หยอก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  นี่เมนูเขาก็ แบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแบบเน้นๆนะไม่ได้ มีโน่นมีนี่มาปะปนนะครับ มันไม่เหมือนร้านที่แบบไปกินแบบร้านตามสั่งแล้วก็มีเป็นร้อยเป็นพันเมนูแล้วก็อร่อยแค่เมนูเดียว
ละลายใช่ไหม
อันนี้มันมีเมนูเดียวที่อร่อยไปเลย
รอ
ในร้านก๋วยเตี๋ยวของแท้
กินน้ำค่ะ
แต่ว่าลึกอยู่ แต่คุณก็มาไม่ขาดสายนะ นี่กะเขาก็มากินกะมาจากไหนครับ
มาจาก
ฮะก็ท่าไกลนะครับ
นาวีไกลกว่า
ไกลมาก นาวีไกลกว่ากะเข้ามาจากบ้านเกาะทากนะครับกะมากินบ่อยไหมครับ
มาตามรีวิว
มาตามรีวิว
มัน
มาอะไร
อ๋อกะเขาจะมาหลายครั้งแล้วไม่ได้มาคนก็มาเรื่อยๆ
ทำอะไรตามนี่
อ๋อ เดี๋ยวผมเอาเมนูไปส่งก่อนนะ นั่งอยู่
ข้างล่างเส้นกลางเนื้อใช่ไหมจ๊ะ
นั่งอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนะ ลูกค้าก็เยอะอีกประมาณ600-700 คน
มาตอนนี้ประมาณนี้
ขึ้นเดี๋ยวผม ว่างนะเดี๋ยวเป็นเด็กร้านให้กะเขา ลูกน้องกะแกประมาณ15 คนนะครับวันนี้ลาพร้อมกันหมดเลยไม่มีใคร15หรือว่า20 คน
25
25 ยิ้มช่วยเก็บโต๊ะหน่อย
มาเคยเป็นเด็กเสิร์ฟบ่
ภรรยาใช้ประจำครับตอนอยู่บ้านเลยทำชับหมดทุกอย่างนะครับ น้องชายบ้างอิงเบอ เขาหัวเราะนะครับดูพอพูดความจริงอิงไหม มันใช้แต่ผมนะครับ
อะไรวะยังบ้างคนเดียว
จะได้เงินคนพิการแล้วนะครับเดือนหน้า ไม่ง่อยคน อ๋อไม่ใช่เรียก วันนี้ลูกค้ากินเสร็จก็เก็บเองครับ ถ้าอยู่นานอีกก็ล้างจานเองด้วย หยอกหยอกกะเขา ลูกน้องลาแล้วก็ลูก ป่วยนะครับวันนี้ก็ต้อง ช่วยกันครับ มาเดี๋ยวเรามาชิม ผมจะชิมดูนะที่คนเยอะเพราะว่าอะไรนี่ นั่น ภรรยาหิวแล้วนะหน้าหยองแยงหมดแล้วครับแกเหนื่อยนี่เป็นเส้นหมี่เนื้อไก่แล้วก็ เส้นหมี่ไก่แล้วก็ตับนะครับ คือเขามีแค่เนื้อกับไก่เป็นก๋วยเตี๋ยวทั่วไปไม่ซับซ้อนไม่ใช่เนื้อตุ๋นไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น เวลาเดินทางนะไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ พอห่างอาหารไทยนานๆคือเมนูหนึ่งในเมนูที่ทุกคนอยากกินนะเวลาไปก๋วยเตี๋ยวไม่รู้เลย ไม่รู้ทำไม จะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดกะเพราอะไรแบบนี้ คิดถึงอาหารไทย เดี๋ยวลองชิม ลุยยุน เยอะนะดู
เส้นมา
นี่แหละครับ
บางซองธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา ธรรมดา
ชิมเร็วชิมเร็ว
เหนื่อยแล้ว
รุ่นรุ่น
ลุ้นนะภรรยาลุ้นเดี๋ยวผมขอลองชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปตามสูตรเลยนะนี่ใส่ลูกอะไรเขาเรียกลูกฟักมา
ร้อยอ่ะ ไม่ใช่หัวไชเท้า
ตามสูตรน้ำซุปนะหัวไชเท้า <laughs> ลูกฟัก
ลูกปัก
เดี๋ยวลองชิมดู ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ
อ้าว
ผมใส่พริกแค่อย่างเดียวจบครับล้วนๆใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า
เมื่อแล้วของบัง
เอา ลองอินเซนเลยนะผมภรรยาผมเป็นเส้นหมี่หยกนะ
เส้นหยก เส้นเขียว
เส้นเขียว
ชิมนะ
นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะเส้นหมี่หยก เปลือ
อร่อยแล้ว กินได้
เติมอะไรมั้ง อันนี้ผมต้องเติมน้ำตาลนะ
อืม น้องจะงดหวาน
อันนี้กันน้องลองใส่เห็นไหมยันดาแรกน้ำตาล
อีกดึงป่ะ
ทุกร้านนะ
อีกเดียวอีกเดียวอีกเดียว
เดี๋ยวอร่อยไหมลง
ร้อย
ตาจะชิม
แต่น้องจะเติมทุกร้านอะ
ใช่ครับ ใครจะลองตามมากินดู เดี๋ยวผมบอกทางใหม่ให้
เอาทางเดิม ร้อนร้อนให้ไปข้างเดียวอีกรอบ
ช่างเดิมนะบอกอีกรอบ
ทางสวนเรียน
ทางก็ ถ้าคนในพื้นที่ก็ มาง่ายนะถ้าคนในพื้นที่ก็ เส้นไปโลตัสนะครับ ตรงข้าม วัดนะมันจะมีทางเข้า เส้นสายไปโลตัส เส้นข้างหลัง จะมีทางเข้าอยู่ตรงข้ามวัดเลย นะก็มันจะ
พอมาเหลียวมากไงมาเออ
พอมาแล้วมาง่ายพอขับลงขับเข้าไปแล้วขับ ลงยาวๆนะ มันจะไปเจอสามแยก เสแยกมาสามแยก
สาม
สามแยกแค่สามแยกนะมีป้ายเขียนอยู่ว่า ซอยโคกนุ่น แล้วก็ เลี้ยวเข้ามาเลยก็ขับมาตามทางได้เลยอ่ะเดี๋ยวก็จะเจอร้านเองร้านอยู่ซ้ายมือนะ
มาป้ายงานแต่ง
ขับเข้ามาลึกลับหน่อยร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมง กะบอก ปิด 6 โมงเย็นนะ ถ้ากะเขาไม่เป็นลมซะก่อน อร่อย เยอะด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
แล้วก็ถ้า คนต่างพื้นที่ จะมา คนถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะ
ช้อนเหรอไป
จะไป 3 จังหวัดหรือว่าผ่านอำเภอจะนะลงแวะมากินดู
เอาที่เอาก่อน นี่ค่ะ
ถ้าคนมาจาก3จังหวัด พอเลยโลตัสนิดนึงจะมีทางเลี้ยวลงนะ ฝั่งซ้าย
แวะ
เลยโลตัสจะนะนิดนึง
ดูมาถ้วยละ
เลี้ยวลงมาเลย
สองใช่ไหม
ฝั่งซ้ายแล้วก็จะเจอวัด
อยากซ้อมมาม่า
นะครับมาวัด
ตรงข้ามวัด
ถ้ามาจากฝั่งโน้นวัดจะอยู่ขวามือ มันจะมีถนนตรงข้ามวัดเลี้ยวเข้ามาได้ เลี้ยวมาก็ขับตรงแล้วก็ จะเจอป้ายเหมือนเดิมซอยโคกนุ่นเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยก็ขับมาตามทางได้เลย
ที่เหลือซอง
เ
หมดแล้ว ภรรยาผมกินหมดแล้ว
มาม่านี่ใส่อะไรนี่มาม่า
ใส่อะไร
ใส่เนื้อใส่ไก่
ไก่
ฮะ
ใช้ไก่
ไก่จะบอกว่าเอาไก่
ใช้ไก่ถึงคนกินไก่
นี่ก็เรื่องพูดเรื่องก๋วยเตี๋ยวฮะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะเมนูสร้างชาติที่ผมเคยเล่าไปแล้วคลิปที่แล้ว จอมพลป.นะเคยสนับสนุนให้คนไทยกินก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วย
เนื้อกับ
ก๋วยเตี๋ยวสองใช่ไหม
เพื่อ
ก๋วยเตี๋ยวสอง
สองถ้วย
นั่นน่ะ
ถ้วยเพิ่มตีนไก่ถ้วยหนึ่ง
อะไร
นั่นน่ะ
จ้ะจ้ะ
ชิมอ่ะ
นี่แหละ
เราเห็นเรา
เพื่อ
ตาบอกตาไล่แหละตาไล่
เออ
มาซาเลย
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับ มาจากแก้หลายอย่างในสมัยจอมพลป.ถือเป็นการ เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง เปลี่ยนจากสยามเปลี่ยนชื่อประเทศนะจากสยามเป็นไทยกับสมัยแก ร้องเพลงชาติก็สมัยแก ก๋วยเตี๋ยว กะเพรา ผัดไทย
ลายสิ่ง
ใช่แกเป็นถ้าใครไปลองค้นหาดู แกเป็นหลายอย่างหลายๆอย่างเลยของประเทศนี้นะ ห้ามกินหมากก็สมัยแกกินหมากโดนจับสมัยแกเลิกกินหมากนะ เพราะ แกอยากให้ประเทศดูสะอาดเพื่อจะ ไปให้เท่าทันชาวยุโรป เลิกกินหมาก ก๋วยเตี๋ยวเดิมก็ เดิมก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้ใส่ถั่วงอก แกก็ให้ใส่อีก
ผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ถ้าอย่างนั้นผมศึกษาใส่อยู่แล้วนะ แต่ถั่วงอก เพิ่งมาใส่ตอนหลังนะสมัยจอมพลป.เหมือนกัน เออใช่ถั่วงอก ในรณรงค์กินก๋วยเตี๋ยวช่วยชาติคนละถ้วยนะ
มันมีเส้นอะไรก้อนเผือน
ก็ถ้า ใครมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะ คอมเมนต์บอกผมได้เดี๋ยวผมไป ชิมให้ทุกร้านเลยที่เป็นก๋วยเตี๋ยว ที่คิดเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วอร่อยนะ อยู่ในเขต แถวนี้ก็เดี๋ยวผมไปถ่ายเลย กินเสร็จแล้วอิ่มอร่อยนะครับ กะเขายังไม่หยุดทำเลย นะครับ
เราจะปิดร้านแล้วไม่รับลูกค้าแล้วค่ะ
จะปิดแล้วกะ
จะหมดแล้วจ้ะ จะปิดร้านแล้วเนี่ย
ขายไปกี่โลครับนะ
วันนี้เหรอ บอกไม่ได้ไม่รู้
อ๋อบอกไม่ได้ก็มา
เส้นมา8 โล
อ๋อ
มาม่า2 ลัง
มาม่า2 ลังเส้น8 โลนะรวมไปทั้งหมด 1,250 โลนะครับก็ขายไป ใครจะมากินลองมากินดูถ้าอร่อยดี ก็กินเสร็จก็อาจจะเป็น อะไรก็เรียก ไข้เลือดออก
ยุงเยอะ
ยุงอ่ะไม่มีก็ผมหยอกไม่มีอ่ะร้านก็เล็กๆแบบบ้านๆผมมากินจ่ายตังค์นะฮะคลิปที่แล้วผมไป ร้านในเบนนะครัวกะสาลี ผมจ่ายตังค์นะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์บอกจ่ายตังค์มั่งเบังหนวดนี่อะไร ผมจ่ายตังค์นะครับไปร้านไปถามเจ้าของร้านดูผมไปกินผมจ่ายนะครับ อร่อย
แม่ค้ากินฟรีแต่เดี๋ยวลูกค้าแต่เนี่ยจะไม่ให้เรากินฟรี
อ๋อไม่ได้เลยครับมาอุดหนุน ไม่เขาว่าผมไปกินฟรีกะ
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
เออกะบอก
ที่เขารีวิววันก่อนนั้นเราอยากจะจ่ายเราอยากจะให้เนี่ยสนุกก็เองที่เขามาก่อนนั้นเราไม่ได้เขาจ่ายตังค์
เขาจ่ายตังค์เท่าไหร่
เขาให้ฟรีเอาไหม
ไม่ได้กะ
ไม่ได้หรอก
ก็เพิ่งบอกเขาเมื่อกี้นี่ ไม่ผมมาอุดหนุนนี่ผมมา
เบี้ยก่อนแล้วก็ได้เบี้ยเขต
ผมมาอุดหนุน
ใช่ไหมแบบนั้น
ผมไม่บอกแล้วค่ะ เพราะอะไร
ตาเราสนุกก็
เออไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวค่อย
เราก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่อยไว้หนหน้า
เราเป็นใจให้
ไว้หนหน้า
เรามาช่วยล้างจานให้เราเมื่อกี้ไง
ใช่
ขอบคุณค่ะ
น้องสแกน
สแกนเลย
เอาเลยอะค่ะ
เอาเนี่ยไม่ได้
เต็มใจให้ค่ะ
เขาก็บอกเขา นี่คน
เขาช่วยยกจานยกน้ำให้เมื่อกี้เอง
สแกนเลย
ภรรยาผมจะสแกนแล้วนะ โอนมาให้บ้างสุดเลย
มาม่าตีนไก่
ก็เขาจะไม่เอานะ <coughs> ผมช่วยยกกะเขาบอกผมช่วยยกผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะครับเมื่อกี้
ไม่ใช่อันนี้ก็เต็มใจจะให้จริงๆ
ไม่เคยมันบอก
นี่มาหยอกซ่องถ้วยดอก
ไม่เคยมัน
แล้วให้นะครับ
มาก็ได้เยอะกว่านี้
หนูพอเขาบอกให้ฟรีมันกินขนมต่อ
วันก่อนคน
ใจเบียร์
อ๋อยายเบียร์
ใจก็พี่เอาตังค์กันนะตังค์
เอาตังค์เดี๋ยวผมจะเหมารถทัวร์นะครับพาเพื่อนมากิน
ต้องมาแล้วนะ
อ๋อไม่เอาอะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
กะเขาไม่เมา <laughs> วันนี้ปิดแล้วนะครับ ไปเจอคลิปหน้าก็กินเสร็จเรียบร้อยนะครับ กะเขา ไม่เอาตังค์นะครับ ผมกะเขาบอกผมช่วยยกชามกันเดียวผมไม่ได้หวังกินฟรีนะมาผมจะจ่ายตังค์ผมเยอะนี่
เก็บโต๊ะ
เงินเดือนเพิ่งออกนี่ จริงนะ ผมอยู่ทำงานมีเงินเดือนนะครับเลยอยู่แบบนี้อียาแคนได้เดือน หลายบาท ร้านที่เรียกว่าผมกินฟรี เบี้ยลุยนะครับเดี๋ยวโชว์เข้ามาว่าโอ้อวดนะนี่ในถุงนี่
ไหนไหน
เบี้ยนะครับ ที่ป้องอยู่แบบนี้นะครับ นี่คือตังค์นะเป็นปึกนะผมพา คือ ไว้ในธนาคารไม่จุเนาะต้องกดออกมานี่ ไอ้เลย เดี๋ยวเธอคอมเมนต์ว่าผมไม่ อะไรไปกินจ่ายตังค์ด้วยนะครับ บางหนวดอี
ไว้ตีไว้ตี
ไอ้เลยแหละผมพูดเดี๋ยวหาว่าฉันโอรสล่ะถ้าฉันเลี้ยงหาว่าฉันโอรส นั่นแหละหาว่าฉันโอรสโออวดผมมากินผมจะจ่ายตังค์นะนี่ผมตั้งใจมารีวิวให้เขาก็เขาไม่เอาเองนะร้านที่แล้วผมก็จ่ายนะครับ เบี้ยย่าง ไม่ผมไอ้ยผมกินแพงๆกว่านี้ หลายร้านแล้วนะกินที่ดู เดินทางต่างประเทศโอ้ผมกินแบบ เอาดูแพงกว่านี้เยอะนะครับที่บางดินจ่ายให้นะครับ <laughs> ลองมากินกันดูฮะทางก็เหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ต้นคลิปก็มาไม่ยากแต่ว่าเรื่องกินจ่ายเบี้ยครับไอ้ยา ไม่ไหว ไปหาอะไรซื้อกิน อิหลาวนี่ อะไรก็สลาม ภรรยาใช้ประจำครับตอนอยู่บ้านเลยทำชับหมดทุกอย่างนะครับ น้องชายบ้างอิงเบอ เขาหัวเราะนะครับดูพอพูดความจริงยิงมานี่ ไม่ต้องคอมเมนต์บอกจ่ายตังค์มั่งเบังหนวดนี่อะไร ผมจ่ายตังค์นะครับไปร้านไปถามเจ้าของร้านดูผมไปกินผมจ่ายนะครับ